งานราชการนั้นคืองานของแผ่นดิน มีผลเกี่ยวเนื่องถึงประโยชน์ของบ้านเมืองและประชาชนทุกคน งานทุกอย่างจึงต้องมีผู้ปฏิบัติและมีผู้รับช่วง เพื่อให้ดำเนินต่อเนื่องไปไม่ขาดสาย ดังนั้น ผู้ปฏิบัติบริหารงานราชการ ทุกฝ่ายทุกระดับ จึงไม่ควรยกเอาเรื่องใคร เป็นผู้ทำมาก่อน หรือใครเป็นผู้รับช่วงงานขึ้น เป็นข้อสำคัญนัก จะต้องถือประโยชน์ที่จะเกิดจากงานเป็นหลักใหญ่ แล้วร่วมกันคิด ร่วมกันทำ ด้วยความอุตสาหะเสียสละ และด้วยความสุจริตจริงใจ งานทุกอย่างจึงจะดำเนินไปได้อย่างราบรื่น ไม่ติดขัด และสำเร็จผล เป็นประโยชน์ได้แท้จริง และยั่งยืนตลอดไป พระบรมราโชวาท พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพล อดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร พระราชทานเนื่องในวันข้าราชการพลเรือน วันที่หนึ่ง เมษายน สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด
ตลอดระยะเวลากว่า สามสิบ ปี ที่ท่านได้อุทิศตนรับราชการ นี่คือเรื่องราวแห่งความภาคภูมิใจของนายศักดา สำเภาเงิน นายอำเภอแม่วง ผู้มุ่งมั่นทำงานเพื่อประเทศชาติ และประชาชนด้วยความซื่อสัตย์ สุจริต และทุ่มเทอย่างเต็มกำลัง นายศักดา สำเภาเงิน เกิดเมื่อวันที่ เจ็ด มีนาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยแปด ณ อำเภอบ้านแหลม จังหวัดเพชรบุรี เติบโตมาในครอบครัวที่อบอุ่น และยึดมั่นในความเพียรพยายาม จนกลายเป็นแรงผลักดันสำคัญในการเดินเส้นทางราชการ ท่านเริ่มรับราชการเมื่อวันที่ ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด เส้นทางชีวิตข้าราชการได้นำพาไปประจำการในหลายพื้นที่ทั่วประเทศ ตั้งแต่จังหวัดน่าน เชียงราย กาญจนบุรี สระบุรี สมุทรสงคราม อ่างทอง ตาก จนถึงจังหวัดนครสวรรค์ ในทุกพื้นที่ท่านได้ทุ่มเทแรงกาย แรงใจ เพื่อประโยชน์สุขของพี่น้องประชาชนอย่างเต็มความสามารถ ด้านการศึกษา ท่านสำเร็จการศึกษาระดับรัฐประศาสนศาสตร์มหาบัณฑิต และยังได้ผ่านการอบรมหลักสูตรสำคัญ อาทิ หลักสูตรผู้บังคับหมวดอสอง หลักสูตรปลัดอำเภอ และหลักสูตรนายอำเภอ ซึ่งล้วนแต่เป็นรากฐานสำคัญที่ช่วยเสริมสร้างศักยภาพการทำงานให้สมบูรณ์แบบยิ่งขึ้น ตลอดระยะเวลาเพียง แปด เดือนที่ปฏิบัติหน้าที่ในอำเภอแม่วง ท่านได้ฝากผลงานมากมายที่เป็นประโยชน์แก่ประชาชนและสังคม อาทิ การมีส่วนร่วมในกิจกรรม กำนันแหนบทองคำ การขับเคลื่อนการประกวดหมู่บ้านอยู่เย็น การเสริมสร้างเครือข่ายหมู่บ้านรักษาศีลห้า และการรณรงค์ป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดอย่างจริงจัง ในยามที่ประชาชนประสบความเดือดร้อน ท่านได้เป็นผู้นำในการมอบถุงยังชีพและสิ่งของจำเป็น ไม่ว่าจะเป็นแพมเพิร์สหรือแม้แต่พวงมาลัย จากการสนับสนุนของชุมชน เพื่อให้ทุกครอบครัวมีขวัญและกำลังใจ ด้านการพัฒนาหน่วยงาน ท่านได้ผลักดันให้สถานีตำรวจขนาดกลางในพื้นที่ได้รับรางวัลดีเด่นถึงสองแห่ง อีกทั้งยังสนับสนุนกิจกรรมงานประเพณีและวัฒนธรรม ไม่ว่าจะเป็นเทศกาลสงกรานต์ งานช้างอำเภอแม่วง ตลอดจนการแข่งขันกีฬาหลากหลายเช่น กีฬาสี่เส้าเช้าตะวันตก กีฬาเปตอง และสนุกเกอร์ที่กำลังจัดขึ้นอย่างคึกคัก นอกจากนี้ท่านยังให้ความสำคัญกับสิ่งแวดล้อม และความสวยงามของพื้นที่ราชการ โดยได้ปรับปรุงภูมิทัศน์ที่ว่าการอำเภอแม่วง ให้เป็นสถานที่ที่ร่มรื่น สะอาดตา และพร้อมต้อนรับประชาชนอย่างสมเกียรติ เคียงข้างมาตลอดเส้นทางชีวิตและราชการ คือคู่ชีวิตที่เปรียบเสมือนกำลังใจสำคัญ นางสาวดวงกมล สำเภาเงิน ผู้คอยสนับสนุนและร่วมสร้างรอยยิ้มในทุกย่างก้าวของชีวิต ในเส้นทางราชการ ท่านยึดหลักการทำงานที่ชัดเจน ครองตน ครองคน ครองงาน กล้าคิด กล้าทำ และกล้ารับผิดชอบ พร้อมด้วยเทคนิคการใช้ชีวิตที่เป็นเอกลักษณ์ กลัวเป็นหนี้ กลัวติดคุก และเชื่อมั่นว่า คนสำราญ งานก็สำเร็จ คติประจำใจของท่านคือ รอวันของเรา คำสั้นๆที่เปี่ยมด้วยพลังใจ และเป็นแรงผลักดันให้ก้าวผ่านทุกอุปสรรค ตลอดเส้นทางราชการ เมื่อถึงก้าวสำคัญของชีวิตในวันนี้ ท่านได้ตั้งใจไว้อย่างเรียบง่าย แต่เต็มไปด้วยความหมายว่า จะอยู่ต่อไปให้นานที่สุด ไม่เป็นภาระใคร มีความสุขตามอัตภาพในทุกๆวัน และใช้เงินบาทสุดท้ายในวันที่ต้องจากไป นี่คือเรื่องราวชีวิตราชการอันทรงคุณค่า เรื่องราวของผู้นำที่ยึดมั่นในความถูกต้อง ซื่อสัตย์ และเสียสละ เรื่องราวของข้าราชการที่มุ่งมั่นทำงานเพื่อประชาชนอย่างแท้จริง วันนี้จึงเป็นทั้งวันแห่งความภาคภูมิใจ และวันเริ่มต้นบทใหม่ของชีวิต ด้วยความเคารพและระลึกถึงในคุณงามความดี ขอขอบคุณนายศักดาสำเภาเงิน ที่ได้ฝากผลงานและความทรงจำอันงดงามไว้แก่แผ่นดิน และประชาชนตลอดมา ด้วยดวงใจที่เปี่ยมด้วยความขอบคุณ เราขออวยพรให้ท่านมีความสุข ความแข็งแรง และมีชีวิตที่ร่มเย็น สมกับความดีที่ได้สร้างไว้ตลอดเส้นทางราชการ ขอบคุณ จากใจ ยี่สิบเจ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด
ท่านเดินเข้าสู่ ประตูผู้แก่วิชา หกสิบปีที่สู้เรื่อยมา มากมายปัญหา ก้าวผ่านพ้นได้ ถนนสายงานล้มลุกคลุกคลานคมหวานมากมาย เดินผ่านทางอันตรายก็ถึงจุดหมาย ปลายทางพักผ่อน ท่านเดินเข้าสู่ ประตูสู่จุดเส้นชัยหกสิบปีที่แสนยาวไกล ผ่านดงพงไพร ไม่เคยไว้ อ่อนถนนสายงานเดินอย่างห้าวหาญพบใจสัญจร วันนี้ถึงคราวกดกลอนโบกมือจากจรเกษียณงานที่ทำ ตำแหน่ง คือห่วงของการทำงาน แต่ตำนานคือห่วงแห่งการจดจำ ถึงวันเวลาถอดหัวโขนออกมาหยุดบทบาทที่ทำเหลือไว้คือความทรงจำ ที่คอยตอกย้ำสร้างเป็นตำนาน ท่านเดินเข้าสู่ ประตูวันงานเกษียณ รางวัลของการภาคเพียรครบวันหมุนเปลี่ยนอาชีพการงานกลับสู่สามัญชนให้มีสุขล้นสมหวังชื่นบาน เป็นร่มใสให้ลูกให้หลานอายุยืนนานอยู่ดีมีชัย ตำแหน่งคือห่วงของการทำงาน แต่ตำนานคือห่วงแห่งการจดจำถึงวันเวลาถอดหัวโขนออกมาหยุดบทบาทที่ทำเหลือไว้คือความทรงจำที่คอยตอกย้ำ สร้างเป็นตำนาน หันเดินเข้าสู่ ประตูวันงานเกษียณ รางวัลของการภาคเพียรครบวันหมุนเปลี่ยนอาชีพการงานกลับสู่สามัญชนให้มีสุขล้นสมหวังชื่นบาน เป็นร่มใสให้โลกให้ลานอายุยืนนานอยู่ดีมีชัย